แฟนซื้อดาวให้
Merry Christmas!
ตาดา ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูต้น Christmas tree กัน
You really good with it, Brandy.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ With Khanitnum ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเทศกาลคริสต์มาสนะคะที่อเมริกากัน ก็จะเป็นการ spend time นะคะของ Family นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเวลาคนอเมริกันเนี่ยเขาใช้เวลาร่วมกันในวันคริสต์มาสเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยสำหรับเครื่องแต่งกายนะคะ ก็จะแต่งเป็นธีมแบบว่าสีแดง สีเขียว แล้วก็อาจจะเป็นสีขาวหรือสีอื่นๆนะคะ ที่เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ที่สนุกมากๆสำหรับเราเลยนะคะ ก็คือการแต่งชุด pajamas แบบ matching กัน ก็คือใส่ชุดนอนที่แบบว่า matching กับคนในครอบครัวนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ คือเราไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต แต่ว่าได้มาทำที่นี่เป็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆนะคะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ตาดา ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูต้น Christmas tree กัน อันนี้นะคะก็เป็นการตกแต่งซึ่งใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวในการคัดสรรเครื่องประดับต่างๆนะคะ มาใส่ในต้นไม้ก็เป็นการใช้เวลาในครอบครัวที่ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะที่ชอบมากๆนะคะ ก็จะเป็น ice skating มันจะเป็นแบบตัวการ์ตูนคนเล็กๆแบบเล่น ice skate นะคะ สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตลาดคริสต์มาสนะคะ สวยมาก ผ้าก็จะเป็นธีมแบบว่าสีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็หมอนเหมือนก็คือตกแต่งหมดเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคุณเจ้าหญิงกำลังเต้นรำ
Ballerina?
Yes. ก็คือคนอเมริกันนะคะ มีความเชื่อว่าการที่เราแขวนถุงเท้าไว้เนี่ย ตอนกลางคืนนะคะ Christmas Eve วันก่อนคืนคริสต์มาสจะมีซานต้านะคะมาที่ปล่องไฟ แล้วเขานะคะก็จะใส่ของขวัญลงไปให้แต่ละคนนั่นเอง แล้วก็ใช่ค่ะ เราจะ hang out กันก็คือเราจะเปิดเป็น Christmas movie นะคะ ก็คือนั่งดูหนังคริสต์มาสด้วยกันตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเป็นเกม เป็นการเล่นเกมแข่งขัน Gingerbread โดยการระบายสีด้วยนะคะ
You're really good with it, Brandy.
ก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ
Merry Christmas!
Santa!
Oh,
Oh my goodness!
who's gonna be the lucky girl to get it?
Even though he's far, he'd find me Christmas Eve. I know that Santa's busy, but my wishing heart he found. I think of him when Christmas comes to town.
Merry Christmas!
เอาละค่ะทุกคนถึงเวลาที่จะมาแกะของขวัญแล้วนะคะ วันนี้คือวันคริสต์มาส อันนี้ค่ะทุกคน น่ารักมาก Oh my god มันเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แล้วในลิ้นชักเนี้ยมันจะมีสร้อยคออยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง ความพิเศษของสร้อยเส้นนี้นะคะ ถ้าเรามองทะลุลงไปในช่องตรงเนี้ย มันจะเห็นเป็นการบอกรักแบบหลากหลายภาษามาก มีการ์ดบอกว่ารักนะ แล้วก็รักเสมอและตลอดไปนะคะ อันนี้เป็นที่ปิดหูนะคะ คืออากาศเวลาที่มันหนาวแบบหนาวมากๆอ่ะ หูเราอ่ะเพื่อนๆ คือแบบมันแสบไปหมดเลยอ่ะ ถ้าเราใส่ก็จะประมาณนี้ น่ารักมาก ตาดา อันนี้นะคะเป็นแบบว่าผ้าห่ม เป็นรูปหิมะนะคะ แล้วก็เป็นสีแบบคริสต์มาสสีแดง น่ารักมาก ชอบมากเลยค่ะ เป็นชิ้นที่แบบว่ามีความเป็น With Khanitnum สูงมากนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ ไม้เซลฟี่ค่ะทุกคน ตึง ยืดได้หดได้ และที่สำคัญคือนางมีบลูทูธตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้ใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าไปถึงระดับจักรวาลค่ะทุกคน คือแฟนซื้อดาวให้ ดาวจริงๆอะค่ะเพื่อนๆ ดาวที่แบบอยู่ใน space อะอยู่ในท้องฟ้า คือเราก็งงว่ามันคืออะไร คือเรางงมาก เพราะเราแบบไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ คือคุณสามารถซื้อดาวเป็นชื่อของเราเองได้ อันนี้คือแฟนเราซื้อให้นะคะ อันนี้คือใบเกียรติบัตรประมาณนี้ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟัง ก็บอกว่าเป็นเกียรติบัตรดวงดาวที่มีรัศมีเท่านี้เท่านี้พิกัดเท่านี้บนท้องฟ้า ให้ในนามของนุ่มนิ่มก็คือชื่อเราเอง จากประเทศอเมริกาถึงประเทศไทยคุณสามารถเห็นดวงดาวเหล่านี้ได้ เป็น company นี้นะคะ ทาดา เพื่อนๆ เป็นเหมือนกันไหม เป็นคนชอบกลิ่นของเทียนหอมมากๆ ก็คือ เราจุดเทียนนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในห้องก็ทำให้ห้องของเราเนี่ยมีความหอม แล้วก็ เพื่อนๆดูความน่ารัก ดูสี คือเราเป็นคนที่ชอบสีชมพูมากนะคะ แล้วก็มันเป็นแบบรองเท้าเอาไว้ใส่หน้าหนาวอะ่ะ คือมันแบบอุ่นมากเพื่อนๆ แล้วมันก็แบบสีน่ารักจ้า ตัวนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะ ที่เอาไว้ใส่หน้าหนาวเหมือนกัน ที่จากถุงเท้าของซานต้าเนาะ ก็จะเป็นตัว body wash นะคะ แล้วก็เป็น body lotion นะคะ อันนี้เป็นขนม snack นะคะ กระเป๋า น่ารักมาก เป็นสีแบบ favorite ของเรานะคะ คือสีชมพูนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ตลอดทั้งเดือนธันวาคม เดือนแห่งความสุขสนุกสนานนะคะ ที่ทุกคนรอคอยตลอดทั้งปี ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการได้ออกไปเจอธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ก็จะมีหิมะตกในช่วงนี้เนาะแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่เกิดขึ้น คือเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบของขวัญปีนี้ของเรากันไหมแล้วเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็มาแชร์กันนะคะ แล้วก็ มาพูดคุยได้ว่าชอบอะไรในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะเรา love มากๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง With Khanitnum ด้วยนะคะ ยังไงก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ